ใส่ใจในสุขภาพกับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย
เจ็บป่วยมาช่วยกันหน่อย อย่าเผลออย่าปล่อย อย่านิ่งดูได้ โรคภัยนี่แหละตัวร้าย มนุษย์หญิงชายตายไปมากคน
เออพี่บุญแก้วรู้ไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรามักจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงในการทำงานด้วยการนั่งการยืนหรือการเดินและมันอาจจะเป็นการทำร้ายกระดูกสันหลังของเราโดยไม่รู้ตัวทั้งๆที่กระดูกสันหลังเนี่ยเป็นเสาหลักของร่างกายเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาททุกเส้นที่ออกไปควบคุมการทำงานของร่างกายในทุกระบบ
ได้ความรู้แล้วได้วันนี้ปันเปลือกับการยืนนั่งเดินที่ทุกวิธีไม่ทุกวิธี
ครับมันต้องปรับเปลี่ยนนะฮะการยืนเนี่ยบางคนนึกว่ายืนแบบนี้ถูกแต่จริงๆแล้วมันจะมีผลต่อกระดูกสันหลังนะครับ
การนั่งนะครับ
การนั่งก็มีฮะอย่างเช่นการนั่งไขว่ห้างเนี่ย
ครับการนั่งไขว่ห้าง
การนั่งไขว่ห้างบ่อยๆเนี่ยนะครับจะทำให้น้ำหนักตัวมันลงไปที่ก้นข้างใดข้างหนึ่งฮะทำให้กระดูกคด
อ๋อโดกดได้
ใช่ครับ
แล้วว่าเหมือนผมชอบนั่งกอดอก
การนั่งกอดอกนี่ก็จะทำให้หลังช่วงบนฮะถูกยืดยาวออกหลังค่อมและงุ้มไปด้านหน้ากระดูกคอยื่นไปด้านหน้าฮะมีผลต่อเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงแขนอาจทำให้มืออ่อนแรงหรือชาได้
แกนั่งกอดอกเนี่ยครับ
ใช่ครับพี่
แต่ถ้าว่านั่งเหมือนคนที่นั่งลั่งงอลั่งขอมติดต่อกันเป็นชั่วโมงนะครับ
โอ้ยถ้านั่งหลังงอหลังค่อมติดต่อชั่วโมงเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อมันเกร็งค้างครับมีอาการเมื่อยล้าปวดมีปัญหาเรื่องกระดูกผิดรูปตามมา
อ๋อไม่ดีแล้วและถึงบางคนที่ชอบนั่งเบาะเก้าเอไม่เต็มกวานไม่เต็มก้อนนะครับหนังกรอบๆเลยปะนั้นนะ
อันนั้นก็อันตรายนะครับทำให้กล้ามเนื้อหลังต้องทำงานหนักเพราะฐานในการรับน้ำหนักตัวแคบ
อืมและและถึงการยืนล่ะครับคนเรานี่จะยืนเป็นผือถึงจะดีครับเวลายืน
การยืนเนี่ยนะครับควรจะยืนพักขาลงน้ำหนักที่ขาทั้งสองข้างเท่าๆกันยืนให้ขากว้างเท่าสะโพกจะทำให้เกิดความสมดุลของโครงสร้างร่างกายนะครับ
และโม่ผมมันผมบนเนี่ยพุงมากจะยืนแอนพุงลั่งกอม
ไม่ได้ครับพี่ควรจะยืนให้หลังตรงเขมวท้องเล็กน้อย
เออนั่นเนี่ยพอเจ้าเจ้ามาแมวแล้วพอเมียมาแล้วปล่อย
<laughs> นะครับอันนี้ต้องต้องเขมวนะฮะเพื่อรักษาแนวกระดูกช่วงล่างไม่ให้แอนจะทำให้ไม่ปวดหลังนะครับ
เออจึงมันยังเมียผมนี่ชอบใจจริงอะรองเท้าจนจุ้งตีหนึ่งจ้ามนิ้วเจ้นิ้ว
โอ้ยใส่รองเท้าส้นสูงเกินหนึ่งนิ้วครึ่งเนี่ยนะครับจะทำให้แนวกระดูกสันหลังช่วงล่างแอนมากกว่าปกติทำให้ปวดหลังนะครับ
อ่าแล้วเหมือนอย่างบางคนจอปลายเปล่าเราอะครับ
สะพายกระเป๋าถ้าสะพายกระเป๋าข้างเดียวต่อเนื่องกันเป็นเวลานานเนี่ยนะครับก็ไม่ดีฮะต้องเปลี่ยนไปใช้อีกข้างบ้างนะครับโดยใช้ร่างกายทั้งสองข้างให้เท่าๆกันนะครับแล้วว่าการหิ้วของหนักด้วยนิ้วบ่อยๆเนี่ยจะทำให้มีผังผืดยึดตามข้อนิ้วมือนะครับแล้วก็การนอนก็เหมือนกันนอนขดตัวนอนตัวเอียงเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหามีผลกับกระดูกนะครับหมอนที่หนุนศีรษะต้องไม่แข็งหรือนิ่มเกินไปถ้าจะให้ดีนะครับควรจะมีหมอนรองใต้เข่าเพื่อลดความแอนของกระดูกสันหลังช่วงล่างเพื่อรักษาแนวกระดูกให้อยู่ในแนวตรงนะครับ
เนี่ยเนี่ยไกลว่าไงอียืนอีนอนอีหนังนี่บางทีมันต้องงัดกันไหม
ต้องดูแลนะครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกในภายหลังนะครับพี่
อืมขอบคุณครับนี่หนังเล่นกันนานแล้วยืนมั้งนะ
ครับเชิญเลยครับ
ใส่ใจในสุขภาพกับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย